เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าควีนบีมครับกลายเป็นที่สนใจและถูกยกย่องในฝรั่งเศสครับเกิดอะไรขึ้นครับงานนี้สาวไทยได้รับการยกย่องสู่ระดับโลกในลีกยุโรปนะครับพร้อมมาอัปเดตสะพัดครั้งใหญ่ครับตู้เย็นอัปยศวงการครับหลัง วี เอฟ วี ยืนยันเล่นลีกเวียดนามได้แต่ไม่ส่งชื่อซีเกมในประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นครับคอมเมนต์อับอายพรึบพรับเลยครับมาดูกันครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เอาละสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกรณีของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับผมกำลังพูดถึงควีนบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ครับหนึ่งเดียวจากประเทศไทยที่แน่นอนได้ออกเดินทางไปเล่นในลีกของฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดนะครับสื่อฝรั่งเศสทางอิสทีพิบลิกันนะครับได้มีการรายงานข้อมูลของตบสาวไทยรายนี้ได้อย่างน่าสนใจนะครับประเด็นสำคัญก็คือการออกมายกย่องนะครับพิมพิชยา ก๊กรัมย์ในฐานะนักกีฬาที่มีชื่อเสียงแล้วก็เลือกมาเล่นในลีกของฝรั่งเศส สิ่งหนึ่งที่ยืนยันการันตีได้เป็นอย่างดีที่ฝรั่งเศสตื่นเต้นก็คือ ยอดผู้ติดตามของควีนบีมนะครับเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เรียบง่ายฝรั่งเศสว่าแบบนี้เพราะว่ายอดผู้ติดตามใน อินสตาแกรม ของบีมเนี่ยมีถึงว่า สี่แสน คนใน YouTube อีก แปดหมื่น คนนะครับถึงขั้นที่สื่อฝรั่งเศสบอกเลยว่าสโมสร วี เอ็น วี บี นะครับซึ่งเป็นตัวย่อของนองซี่เนี่ยไม่เคยเซ็นสัญญากับนักกีฬาวอลเลย์บอลที่มีชื่อเสียงขนาดนี้มาก่อนไม่ใช่แค่ชื่อเสียงในโลกโซเชียลเท่านั้นตัวของควีนบีมเองเนี่ยก็ยังมีประวัติการเล่นวอลเลย์บอลในระดับโลกที่น่าประทับใจเป็นกำลังหลัก ของทีมสาวไทยเป็นซูเปอร์สตาร์ในระดับเอเชียแถมทำผลงานเป็นตัวแบกทีมชาติไทยในปีนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยก็ไม่แปลกครับที่ทางฝั่งของฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โหจะให้ความสนใจแล้วก็คือฮาเกี่ยวกับประเด็นนี้เป็นอย่างมากเลย เอาบทวิเคราะห์นะครับผมพูดเลยบีมเล่นได้ฝรั่งเศส คือบอกแบบนี้ว่า เรื่องของการแข่งขันอาจจะไม่ได้สูงเท่าที่เยอรมันนะสมัยเล่นชเวรินเนี่ยโอ้โหตัวผู้เล่นเยอะมากนะครับแต่ว่าพอเห็นท่าทีของทีมใหม่ควีนบีมแล้วประกอบกับท่าทีของสื่อฝรั่งเศสแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวหลักแน่นอนนะครับใครที่เป็นแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ของควีนบีมก็ติดตามได้เลยสำหรับผลงานในลีกฝรั่งเศสของควีนบีมจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ผมเชื่อว่าเล่นได้แล้วก็เล่นได้แบบสบายและจะได้เห็น บีมเนี่ยเล่นในลีกยุโรปนะครับการแข่งขันไม่สูงมากแต่ว่าได้โชว์ฝีมือแบบสุดๆนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เกี่ยวกับควีนบีมแล้วเนี่ยไม่รู้ไปในช่วงนี้ข่าวต้องพูดถึงตู้เย็นนะโอ้โหวันนี้กลายเป็นกระแส Talk of the Town อีกแล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ I am Woman ของ Queen Beam นะแต่ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องราวอัปยศของวงการวอลเลย์บอลเวียดนามที่ตอนนี้ เหมือนโดนคำสาปเลย เพราะว่าหลังๆเนี่ยพอเวียดนามไม่มีตู้เย็นนะครับความมั่นอกมั่นใจก็ตกลงไปเยอะสังเกตง่ายๆอย่างรายการชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเนี่ย ตกรอบแรกเลยแพ้แม้กระทั่งเคนยานะครับเท่านั้นไม่พอ ถ้าเราได้เห็นช่วงหลังๆเนี่ยวงการวอลเลย์บอลเวียดนามโดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยอยู่ในยุคที่เสื่อมสุดๆเพราะว่าแฟนกีฬาไม่สนับสนุนไม่ไว้วางใจเคสของตู้เย็นเนี่ยคือกรณีศึกษาชั้นดีเลยทีเดียวครับ ล่าสุดเล่าแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมเพราะว่านี่กลายเป็นประเด็นใหญ่ไปแล้วกับอัปเดตล่าสุดของประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพซีเกม เพราะว่ามีการยืนยันการันตีออกมาแล้วนะครับจากทางคณะกรรมการซีเกมครั้งที่สามสิบสามระบุชัดครับว่าตัวของตู้เย็น นักกีฬาวอลเลย์บอลประเภทไหนผมไม่แน่ใจนะครับจะไม่มีส่วน ในการมาเล่นซีเกมในประเทศไทยอย่างแน่นอน โดยคณะกรรมการซีเกมบอกว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยไม่ได้ส่งชื่อตู้เย็นเข้าร่วมซีเกมนะ แต่ฝ่ายจัดเนี่ยก็ได้ปิดรับสมัครแล้วด้วยคือต่อถึงนี้ต่อให้ส่งชื่อก็จะไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับทำให้ซีเกมสองพันยี่สิบห้าเนี่ยยืนยันการันตีว่าตู้เย็นจะไม่ได้มาซึ่งกลายเป็นว่า ตู้เย็นเนี่ยมีสถิติเล่นซีเกมครั้งเดียวแล้วก็เป็นครั้งที่โดนข้อครหาหนักสุดๆก็คือซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพครั้งนั้นเนี่ยเข้าถึงนัดชิงนะครับแต่ก็แพ้สาวไทยของเราแต่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของ วี เอฟ วี รวมไปถึงตู้เย็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับถือเป็นรายการที่สองติดต่อกันแล้วนะครับที่ทางฝั่งของเวียดนามเนี่ย พยายามปกปิดอะไรบางอย่างโดยเฉพาะในเคสของตู้เย็นไม่กล้าส่งชื่อมานะครับซึ่งทางนายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ ซี อี โอ สหพันธ์กีฬาซีเกมก็ย้ำว่า ซีเกมในครั้งนี้เนี่ยมาตรการมันค่อนข้างสูงมีการตรวจเพศนักกีฬาอย่างจริงจังเนื่องจากบางชาติเนี่ยถูกร้องเรียนมันหนักมากๆไม่ใช่แค่วอลเลย์นะกีฬาประเภทอื่นก็โดนเหมือนกันนะครับซึ่งผมทำทำนายแล้วก็วิเคราะห์ก็น่าจะเป็นเวียดนามแหละที่ ค่อนข้างคลุมเครือ ในการส่งนักกีฬานะครับแต่ละรายการหนึ่งอย่างที่เป็นข่าวฉาวนอกเหนือจากวอลเลย์บอลเนี่ยก็มีกรีฑา ก็มีการจับสังเกตว่าเฮ้ยนักกีฬากรีฑาของเวียดนามเป็นผู้ชายหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือปัญหานี้เป็นเหมือนรากฝังลึกไปในวงการกีฬาของเวียดนามไปแล้วเออผมประหลาดใจนะกับแนวคิดแล้วก็วัฒนธรรมของทางฝั่งเวียดนามนะว่าเออทำไมเขาชอบเอาผู้ชายมาเล่นในประเภทหญิงก็ไม่แน่ใจนะครับหรือว่า อยากชนะมากอะไรเงี้ยผมผมไม่มั่นใจผมผมงงนะผมเริ่มประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าพอได้ดูข้อมูลซีเกมอะไรต่างๆเนี่ยมันชัดเลยว่าเออเราทำถูกต้องนะ ที่มีการตรวจเพศไปเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะตกเป็นข้อครหาใหญ่โตมากๆเลยทีเดียวซึ่งเรื่องนี้นะครับจบแล้วสำหรับตู้เย็นเนี่ยที่ไม่ได้มาที่ประเทศไทยแต่มันมีข่าวสะพัดในวงการวอลเลย์บอลเวียดนามครับที่สร้างกระแสอับอายไปทั้งประเทศ เพราะว่าตู้เย็นเนี่ยปฏิเสธสองรายการในระดับนานาชาติแต่ดูเหมือนว่าทางสหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามเนี่ย ดูจะทำเป็นมองไม่เห็นเกี่ยวกับความผิดปกติของเรื่องนี้เพราะล่าสุดมีการแถลงออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่ากรณีของตู้เย็นเนี่ย ยังเล่นวอลเลย์บอลได้เออแต่เป็นวอลเลย์บอลในการแข่งขันในประเทศตัวเองเท่านั้นนะครับซึ่งงานนี้เนี่ย ทางสหพันธ์เองออกมาประกาศชัดตู้เย็นไปแข่งนอกประเทศไม่ได้แต่ในการชิงแชมป์ประเทศไทยเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้เนี่ย ตู้เย็นก็เรียกได้ว่า ลงฝึกซ้อมกับต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยเรื่องนี้มีการรายงานผ่านทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามนะครับวิเคราะห์อย่างชัดเจนว่าตู้เย็นเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎอะไรณปัจจุบัน แล้วก็ตู้เย็นเนี่ย ยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะเล่นในวงการวอลเลย์บอลหญิงของตัวเองให้ได้นะครับมีการลงทะเบียนชัดแหละเท่านั้นล่ะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์เดือดคอมเมนต์ตีกันยับเพราะว่า ข่าวก็ยืนยันออกมาว่า วี เอฟ วี เนี่ยไม่กล้าแม้กระทั่งส่งชื่อตู้เย็นมาประเทศไทยเพื่อมาแข่งซีเกมแต่ กับในประเทศตัวเองเนี่ย เล่นสกปรก เอาตู้เย็นยืนยันแข่งได้นะครับซึ่งโหเข้าไปอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์แรกบอกนี่อะไรกันเนี่ย พวกนี้มันสกปรกกันมาก ทำธุรกิจแบบไร้ยางอาย แต่เวียดนามจะยอมรับทัวร์นาเมนต์ที่อัปยศแบบนี้หรือนะครับก็คือการยอมให้ผู้ชายมาแข่งขันได้ยังไงนะครับ หรือบางคอมเมนต์บอกว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีต่างชาติพยายามร้องเรียนเราแต่ฉันเชื่อว่าเวียดนามบริสุทธิ์มาโดยตลอดแต่วันนี้กรณีของตู้เย็นเป็นเรื่องที่อัปยศของวงการมากๆเรายอมให้ วี เอฟ วี ทำแบบนี้ได้อย่างไรนะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าสงสาร นักกีฬาหญิงแท้ที่จะต้องมาเจอกับ เรื่องราวแบบนี้ต้องแข่งขันกับผู้ชายที่มีพละกำลังที่เหนือกว่าวันนี้เวียดนามควรจะยุบสหพันธ์ของตัวเองไปเลยนะครับบางคอมเมนต์บอกว่าหวังว่าสักวันหนึ่ง เอฟ ไอ วี บี จะเข้ามาช่วยปลดอิสรภาพให้กับเราวันนี้ วี เอฟ วี ไม่มีความเหมาะสมที่จะบริหารงานวอลเลย์บอลในประเทศของเราเลยนะครับอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าสหพันธ์วอลเลย์บอล เวียดนามทำเรื่องตลกชัดๆไปแข่งต่างประเทศไม่ได้แต่มาแข่งในประเทศเพื่อทำร้ายผู้หญิงด้วยกันเหรอ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่คือความอัปยศและคือความน่าอับอายของวงการวอลเลย์บอลเวียดนามที่จะถูกกล่าวขานไปอีกนาน หรือบางคอมเมนต์บอกว่าฉันจำเป็นจะต้องมีการปกป้องนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเราให้ได้รับความปลอดภัยถ้าหากให้ผู้ชายมาแข่งขันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนย่อมรู้ดีนี่คือสิ่งที่ทำให้ประเทศเวียดนาม ไม่สามารถได้ยอมรับได้สำเร็จนั่นเองนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่มันไม่ยุติธรรมเลยมันเกิดอะไรขึ้นนักกีฬาที่ปฏิเสธทีมชาติถึงสองครั้งแต่กลับได้รับการยอมรับในการแข่งขันในประเทศ วี เอฟ วี ทำอะไรกันอยู่เราจะโดนแบนโดยไม่รู้ตัวรู้หรือไม่นะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้วงการวอลเลย์บอลเวียดนามไม่สามารถสู้หน้าในเวทีระดับโลกได้นักบอกได้เลยโอ้โห เรียกได้ว่าคอมเมนต์ประนามยับนะครับซึ่งสรุปตรงนี้นะคุณผู้ชมก็ชัดเจนแล้วนะครับว่า ผมว่ามันต้องมีลับลมคมในอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้ วี เอฟ วี เนี่ยตัดสินใจแบบนี้นะครับก็คือไม่กล้าที่จะแบนตู้เย็นเพราะว่ากลัวอาจจะโดนแฉ ในอนาคตก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ